ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Pulses ของผมวันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Honda HR-V สองพันยี่สิบหก SUV รุ่นใหม่ที่พร้อมจะเปลี่ยนประสบการณ์การขับขี่ในประเทศไทย HR-V เป็นรถที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มาพร้อมกับดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและความสะดวกสบายระดับพรีเมียม เริ่มจากภายนอก Honda HR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย กระจังหน้าดีไซน์ใหม่คมชัดพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี ที่สวยงามตัวถังสีฟ้า Oxide Blue แบบเงางามทำให้รถโดดเด่นทั้งในเมืองและบนทางหลวง ล้ออัลลอยสปอร์ตและเส้นสายตัวรถที่โค้งมนช่วยให้ภาพลักษณ์ดูหรูหราและแข็งแกร่ง เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนไทยยุคใหม่ ภายในห้องโดยสาร Honda HR-V สองพันยี่สิบหก กว้างขวางและหรูหรายิ่งขึ้นตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังนุ่มสบายแผงหน้าปัดดิจิทัลขนาดใหญ่ระบบอินโฟเทนเมนต์ไร้สายรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมไฟ Ambient สร้างบรรยากาศการขับขี่ที่พรีเมียม พื้นที่นั่งกว้างขึ้น และพื้นที่เก็บสัมภาระที่มากขึ้น เหมาะกับครอบครัวและการเดินทางไกล ด้านสมรรถนะ Honda HR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดประหยัดน้ำมันและขับขี่ได้อย่างราบรื่น ทั้งในเมืองและนอกเมืองมาพร้อมระบบความปลอดภัย Honda Sensing ที่ทันสมัย เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist และระบบป้องกันการชนเพื่อความมั่นใจทุกการเดินทางบนถนนเมืองไทย ราคาของ Honda HR-V สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นต่างๆ ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยความสะดวกสบายระดับพรีเมียม และเทคโนโลยีที่ครบครัน HR-V รุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่รับชม Car Pulses อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่ออัปเดตข่าวสารรถใหม่ๆนะครับ